สวัสดีครับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านข่าวเด็ดเพชรมันวันนี้มีผู้รอบรู้และเป็นนักวิชาการทางด้านการเมืองมาร่วมรายการกับเราสวัสดีครับคุณสัญชัยมาศสวัสดีครับถามตรงประเด็นเหตุการณ์บ้านเมืองอย่างคุณอยู่สีไหนสีสะเก็ดผมคิดว่าสีสะเก็ดเนี่ยเป็นจังหวัดที่ทําให้อลลีกภูมิภาคเนี่ยฟีเวอร์มากๆเลยนะครับผมไม่ได้หมายความว่ายอย่าง,งานั้นผมหมายความว่าคุณอยู่ฝั่งไหนฝั่งทน ฝั่งทนเนี่ยถนนโลง่งรถไม่ติดไปท,าทําธุระป่าปังก็ง่ายครับสบายครับคุณไปไหนเนี่ยผมก็ไปเรื่อยๆของผมอย่างนี้แหละครับคุณสันครับสถานการณ์สจังหวัดชายแดนภาคใต้เหตุการณ์เป็นยังไงก็ยังปกติดีอยู่นี่ครับปกติยังไงมันยังบึ้มบึ้มบัมบ่มบั่มกันอยู่ก็นั่นแหละครับถ้าวันไหนมันไม่บึ้มบึมบัม่มบั่มกันไม่วางอะไรกันเนี่ยมันก็ผิดปกติทําไมไม่ต้องวางระเบิดมันขี้เกียจถือระเบิดลูกหนึ่งหนักเกือบ50โลเนี่ยเขาจะถือไปทําไมครับ มันหนักมันก็เลยเอาไปวางไว้ตามชุกไว้รถทหารบ้างตามสี่แยกบ้างตามมอเตอร์ไซค์ถังน้ำแข็งก็ยังมีนะครับเวลาเขาวางระเบิดเสร็จทำไมเขาต้องวางเรือใบผมคิดว่าถ้าสาเหตุที่วางเรือใบเนี่ยมันวางเรือหางยาวไม่ถนัดมันขี้เกียจเอารถลากมามันก็เลยฉวยโอกาสเอาเรือใบไปวางไว้เต็มถนนเพื่อให้คุณกับพ่อคุณเนี่ยมาเล่นวินเซิร์ฟได้เลยครับครับคนสั่นกรับครับ ไขวัดนกกับไข้หวัด2009อะไรร้ายแรงกว่ากันผมคิดว่าวัดนกร้ายแรงกว่านะครับเพราะวัดนกนี่เกิดจากนกปากห่างที่บินหนีหนาวมาจากไซบีเรียประเทศจีนตอนใต้ผ่านมาที่เกาะหำไหลตโตโลตอลกนี้มาพักที่กทม2คืนนกปากห่างกลุ่มนั้นช่วยกัดบินไปสืบพันธุ์กับเป็ดที่สุพรรณบุรีก็เลยติดเชื้อ h อ n ไเข้ากรุงเทพแล้วเราจะแก้ไขยังไงไม่มีวิธีแก้หรอกครับ เวียดนามเสียชีวิตสิบศพเพราะไข้หวัดนกเขาไม่กลัวเขาต่อต้านได้ในขณะที่ไทยนี่หน้าบางผวากันทั่วประเทศกลัวไข้หวัดนกจะเป็นจะตายส่งรัฐมนตรีเกษตรไปกรุงเจนีวาประเทศสวิตเซอร์แลนด์ไปจับมือกับเจ้าที่องค์การอนามัยโลกหรือฝรั่งเขาย่อมาจาก World Health Organization แปลเป็นไทยไม่รู้เดาเอา สั่งให้ประชาชนคนเลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดตาดำๆฆ่าไก่ในฟาร์มตายไปหลายสิบล้านตัวครับรักชดเชยราคาเท่าไหร่รายได้ของคนเลี้ยงไก่ก็มีดีขึ้นเนื่องจากแก้ไขปัญหาไม่ตรงจุดไก่ตายมากๆคุณจะทํำยังไงต้องดึงเสือดึงกุ้งดึงน้าเต้ามาโปะไก่ให้หมดก็ออกกวบสามดอกแหละครับเขาโดนแดงทั้งคณะเลยครับท่านเล่นตลกนะครับไม่เลยครับผมก็เป็นปกติอย่างนี้ของผมอยู่เลยนะครับเลกครับแม่ผมอยากเล่นตลกกับท่านเหลือเกินได้เลยครับคุณสันครับ คุณรู้กฎกติกาฟุตบอลหรือปะอโอโหยผมเล่นเป็นประจำเลยครับฟุตบอลเนี่ยชอบมากเลยนะครับลูกออกหลังออกหลังเรียกลูกคอนเนอร์ออกข้างออกข้างเรียกลูกทุ่มก่อนทุ่มก่อนทุ่มก็หกโมงที่ไอ้ควายหรือทั้งนั้นผมอยากทายปัญหากับท่านเลยวเกยโอ้โ่เชิญเลยครับผมรอนานแล้วครับคุณส <c oughs> <c oughs> ันครับครับผมอยากจะทราบว่าวัดอะไรไม่มีพระอยู่วัดร้างไม่ใช่ครับวัดสายตาประกอบเวน วัดอะไรไม่มีพระอยู่วัดสายตาประกอบแว่นวัดที่ดินวัดอะไรไม่มีพระอยู่วัดที่ดินวัดรอบเอวผมมีแค่นี้ผมก็มีปัญหาเหมือนกันอทายมาพระอะไรมองไม่เห็นพระอภิริหารพระแอบพระอะไรมองไม่เห็นพระแอบพระตาบอดงวยสงอะไรอยู่ในวัดสงน้ำพระไว้สงสัยหัวเทียนบอดปลาอะไรใหญ่ที่สุดปลาวันปลาจีนบุรีปลาอะไรใหญ่ที่สุด ปลาจีนบุรีปารีอะไรใหญ่กว่าปารีไม่มีปารีชุบแป้งทอดอะไรใหญ่กว่าปารีชุบแป้งทอดไม่มีกระทะทอดปารีสอะไรใหญ่กว่ากระทะทอดปารีไม่มีรถบรรทุกกระทะอะไรใหญ่กว่ารถทุกกระทะไม่มี้านจอดรถอะไรใหญ่กว่า้านจอดรถไม่มีผ้าคุมลาน